สวัสดีครับ พบกับ NAT Sound ครับผม ครับ พร้อมส่งครับผม 2004 บิตโมโนกับ 1,200 วัตต์ครับผม ตัวนี้ส่งตัวแทนครับผม ไปเมียนมา ตัวนี้รุ่นพิเศษครับ ตัวนี้รุ่นพิเศษ ลูกค้าจะเอาไปแข่งนะครับ เลยทำรุ่นพิเศษให้ครับผม ส่งตัวแทนเมียนมาครับผม NAT Sound มี 2 สาขาครับผม สาขา 1 พระราม 2 กทม สาขา 2 อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม งานทุกแท่นรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ ทุกแท่นที่ออกจาก NAT Sound N Technic Sound N Audio Tech รับประกันตลอดการใช้งานครับผม มีปัญหาอะไรส่งกลับเคลมได้เลย เบอร์โทรนะครับผม 0950706353 รับประกันงานโดยช่างเอ็นครับผม สนใจสอบถามได้เลย ขอบคุณครับ มาดูนิดนึงครับผม โอเคครับผม สนใจรุ่นไหนสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ